เปิดร้านชาบูเสียบไม้สร้างรายได้วันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ร้านชาบูหลายแห่งพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทำชาบูไร้หม้อ แค่สั่งชาบูเสียบไม้ได้ก็ทานรสชาติเนื้อนุ่มๆพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด ใส่พริกและกระเทียม เสิร์ฟมาพร้อมซุปน้ำดำ สูตรที่กลมกล่อมราคาถูกกว่าทานแบบหม้อ ทั้งอร่อยและประหยัดโดยมีทั้งชาบูเสียบไม้ที่สามารถกินได้ทันที ให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หมูหมักนุ่ม หมูบาร์บีคิว หมูพริกไทยดำ สามชั้นเบคอน เห็ดพันเบคอน ปลาดอรี่ ปลาหมึกบ้าง เป็นต้นเว็บไซต์ ThaiFranchisecenter ดอท คอม มองว่านี่คืออีกหนึ่งอาชีพที่เราก็สามารถเริ่มทำได้ เพียงแต่ต้องรู้จักการทำน้ำซุป วิธีเลือกวัตถุดิบให้หลากหลาย รายได้ต่อวันของร้านชาบูเสียบไม้ ถ้าอยู่ในทำเลที่ดี อาจได้กำไรวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เริ่มต้นเปิดร้านชาบูเสียบไม้ต้องทำอย่างไร หนึ่ง เลือกวัตถุดิบให้หลากหลายโดยจุดเด่นของชาบูก็คือมีวัตถุดิบมากมาย เมื่อนำมาทำชาบูเสียบไม้ก็ควรที่จะมีตัวเลือกมากเช่นกัน ที่นิยมกันส่วนมากก็จะเป็น ซาชิมิปูอัด หมูม้วนผักกาด หมูสไลด์ สามชั้นสไลด์ ค็อกเทลเบคอน ผักรวมมิตร โบโลน่า หมูหมักงา กุ้ง ปลาหมึก ปลาดอลลี่ เป็นต้น สอง มีน้ำซุปอร่อยโดยน้ำซุปจะเป็นหัวใจของชาบู คนที่อยากจะเปิดร้านชาบูเสียบไม้ให้ลูกค้าติดใจก็ต้องทำน้ำซุปที่มีความหลากหลายสูตร เช่น น้ำซุปชาบูน้ำดำ น้ำซุปต้มยำ น้ำซุปสาหร่าย น้ำซุปแจ่วฮ้อน น้ำซุปผัก น้ำซุปกระดูกหมู เป็นต้น สาม รู้จักการคำนวณต้นทุนเพราะชาบูเสียบไม้ต้องใช้วัตถุดิบหลากหลาย ซึ่งวัตถุดิบแต่ละชนิดก็จะมีราคาต้นทุนที่ต่างกัน เมื่อนำมาเสียบไม้เราต้องคำนวณได้ว่าควรตั้งราคาขายเท่าไหร่เพื่อให้คุ้มค่ากับต้นทุน โดยส่วนใหญ่ราคาขายต่อไม้จะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า บาท เป็นการถัวเฉลี่ยต้นทุนที่ส่วนใหญ่ตกไม้ละประมาณ หกถึงเจ็ด บาท สี่ เลือกทำเลขายที่เหมาะสมปัจจุบันมีร้านชาบูเสียบไม้หลายแห่ง โดยทำเลที่น่าสนใจควรอยู่ในแหล่งชุมชน คนพลุกพล่าน หรือในตลาดนัด ใกล้โรงเรียน โรงงาน สถานศึกษา หรือออฟฟิศ ซึ่งหากใครที่มีทำเลหน้าบ้านในย่านเหล่านี้ก็จะถือได้ว่าได้เปรียบมาก ห้า ขยายตลาดในช่องทางโซเชียล เป็นการสร้างตลาดให้กับคนได้รู้จักกันมากขึ้น โดยไม่ต้องเปลืองงบในการลงทุนเพิ่ม เพียงแค่รู้จักใช้โซเชียลมีเดียของตัวเองให้เป็นประโยชน์อย่างเช่น Facebook ไลน์ Instagram เป็นต้น เราก็สามารถอัปเดตเรื่องราวหรือภาพสวยๆโพสให้คนรู้จักร้านของเราได้มากขึ้น อาจมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย คำนวณต้นทุนกำไรต่อไม้ชาบูเสียบไม้ เราทราบกันดีว่าชาบูเสียบไม้จุดเด่นคือวัตถุดิบที่หลากหลาย ซึ่งเราต้องไปเลือกซื้อจากตลาดหรือในห้างสรรพสินค้า โดยวัตถุดิบแต่ละอย่างก็จะมีราคาที่แตกต่าง ปริมาณที่แตกต่าง เมื่อนำมาเสียบไม้ก็จะทำให้ต้นทุนในวัตถุดิบแต่ละไม้นั้นต่างกัน ยกตัวอย่าง หมึกหลอดยัดไส้ปูอัด ต้นทุนต่อไม้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม บาท หนึ่งไม้เสียบ สาม ชิ้น ต้นทุนต่อไม้ประมาณ สิบ บาท เต้าหู้ป่าต้นทุนตกเม็ดละ หนึ่ง บาท หนึ่งไม้เสียบ สี่ ชิ้น ไม้ละ สิบ บาท หรือลูกชิ้นไก่เสียบ สี่ เม็ด ขายไม้ละ สิบ บาท ไส้กรอกค็อกเทลเสียบไม้ละ สาม ชิ้น เป็นต้น ในส่วนของผักก็เช่นกัน เช่น เห็ดเข็มทองประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม ต้องแบ่งจำนวนก่อนแล้ว นำเบคอนมาพันเห็ดเข็มทองใช้ไม้เสียบพักไว้ก่อน ต้องม้วนให้แน่น หนึ่งไม้เสียบได้ประมาณ สาม ชิ้น เห็ดออรินจิ หนึ่งไม้ประมาณ สาม ชิ้น บรอกโคลี หนึ่งไม้ประมาณ สาม ชิ้น เป็นต้น ราคาขายโดยเฉลี่ยของชาบูเสียบไม้จึงไม่ควรต่ำกว่าไม้ละ สิบ บาท สูตรการทำน้ำซุปชาบูน้ำดำ และเพื่อให้คนที่สนใจเปิดร้านมองเห็นภาพมากขึ้น สิ่งที่ควรทำฝึก นั่นคือน้ำซุปที่มีความหลากหลายสูตร ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างซุปน้ำดำที่หลายคนรู้จักกันดี โดยวิธีการทำมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใส่น้ำเปล่าลงในหม้อ ปริมาณขึ้นอยู่กับความเข้มข้นที่ชอบ นำขึ้นตั้งไฟต้มจนเดือด สอง ใส่เนื้อปลาโอแห้งลงไป ต้มต่อ สอง นาทีจนเริ่มเดือดแล้วตักเนื้อปลาออก สาม ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่น และน้ำตาลทรายแดงป่น คนให้เข้ากัน จากนั้นเติมเหล้าสาเก และมิรินลงไปคนให้เข้ากันอีกครั้ง ชิมรสให้ออกหวานและเค็มตามชอบ ซึ่งแน่นอนว่าในการคำนวณต้นทุนกำไร เราต้องบวกต้นทุนของการทำน้ำซุปแต่ละชนิดเข้าไปด้วย เพื่อให้ตัวเลขต้นทุนที่ชัดเจน ให้เราตั้งราคาขายได้มีกำไรอย่างแท้จริง ทำเลดีกำไรต่อวัน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ปัจจุบันมีร้านชาบูเสียบไม้หลายแห่งที่คนรู้จักกันอย่างดี เช่น ร้านชาบูเต็มสิบ ร้านชาบูเอ็กเพรส ร้านชาบูอินแบล็ค ร้านคอชาบูเป็นต้น ส่วนใหญ่ขายชาบูเสียบไม้ราคาไม้ละ สิบถึงสิบห้า บาท ผักฟรี น้ำซุปฟรี บางคนมีทำเลการขายที่ดี มีกลยุทธ์การตลาดที่น่าสนใจ รายได้ต่อวันหลังหักค่าใช้จ่ายอาจได้ถึงวันละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท อาจมองดูว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ แต่ก็ใช่ว่าจะขายเท่ากันได้ทุกวัน กำไรต่อเดือนรวมๆแล้วอาจไม่สูงเท่ากับการเปิดร้านชาบูโดยตรง หรือเปิดร้านหมูกระทะ แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ การสร้างรายได้เพิ่ม และมีเงินหมุนเวียนใช้ในแต่ละวันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด บางคนที่ลงทุนทำร้านชาบูเสียบไม้ประสบความสำเร็จถึงขนาดเปิดขายแฟรนไชส์ได้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการลงทุนที่มีความน่าสนใจมากๆในยุคนี้ค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ThaiFranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ